สวัสดีครับ ท่านผู้หางานทุกท่าน ช่องหางานราชการเอกชนมีข่าวสารการรับสมัครงานมาฝากทุกท่าน ท่านที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ท่านสามารถจะไปสมัครงานตำแหน่งพนักงานขาย เป็นของบริษัทนะครับ Dynasty นะครับ Dynasty ของสาขาแม่กลองนะครับ คุณสมบัติก็คือเพศไม่จำกัดก็คือชายหรือหญิงก็ได้นะครับ สัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์จนถึง สามสิบเก้า ปีนะครับ การศึกษาไม่จำกัด สามารถที่จะอ่านออกเขียนได้ สามารถทำงานเป็นทีมได้ดี มีความอดทน มีความรับผิดชอบ รักงานบริการ หากมีประสบการณ์เกี่ยวกับงานขายจะพิจารณาเป็นพิเศษ มาดูในส่วนของสวัสดิการก็จะมีค่าคอมมิชชั่น มีที่พักประจำสาขา มียูนิฟอร์มพนักงาน มีประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สามารถเข้ารับการสมัครและสัมภาษณ์ทันทีที่สาขาที่เปิดรับสมัคร ท่านดูด้านข้างนี้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ติดต่อของนี่นะฮะ บจม Dynasty สาขาแม่กลอง ท่านที่จะสมัครสนใจสอบถามเบื้องต้นก็ได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สาม ห้า ศูนย์ ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง สี่ เจ็ด ห้า นะครับ ท่านก็สามารถที่จะติดต่อไปตามนี้ ใครสนใจเป็นพนักงานขายนะครับ สอบถามเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่ท่านจะเดินทางไปก็ได้จะได้ไม่เสียเวลา ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ